สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับชม หาเหาใส่หัว ช่องที่จะมาคลายทุกข้อสงสัย ทุกเรื่องราวสาระความรู้ ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม หรือกดแจ้งเตือน เพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆ ได้กับเรา หาเหาใส่หัว ตายแล้วไปไหน ความตายเป็นเรื่องน่ากลัวของมนุษย์ปุถุชนทั่วไป ไม่มีใครอยากพูดถึง จิตจะล่องลอยไปอยู่ณหนแห่งใด เผชิญกับสิ่งใด ชีวิตหลังความตาย มีจริงหรือไม่ ในทางพระพุทธศาสนา ตรัสยืนยันว่าตายแล้วต้องไปเกิด และสิ่งที่จะนำไปเกิดนั่นคือจิต มนุษย์และสัตว์ต่างก็เกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ เป็นมาแล้วทุกอย่าง หากเอากระดูกมากองรวมกันไว้ ก็จะสูงเท่าภูเขา จิตเป็นที่ซึ่งสั่งสมทั้งบุญและบาป ที่เราได้กระทำไว้ มันจะฝังอยู่ในจิต เราจึงสามารถนำมันข้ามภพข้ามชาติได้ ร่างกายเปรียบเสมือนเรือน เมื่อตายเรือนถูกเผา แต่สิ่งที่ยังอยู่คือจิต จิตจึงต้องหาที่จุติใหม่ ที่ไปของจิต พระพุทธองค์ตรัสไว้ได้แก่31ภพภูมิ ตายแล้วไปไหน จึงตอบได้ว่าที่ไปคือ31ภพภูมิ อันได้แก่อบายภูมิ4คือนรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน ที่นี่เป็นทุกขติภูมิ ผู้ตกสู่ภพภูมินี้ จะได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส มนุษย์และสัตว์ส่วนใหญ่ จะตกสู่ภพภูมินี้ ด้วยเหตุที่ต่างก็สร้างบาป สร้างอกุศลกรรมกันไว้มาก จึงตกสู่ภพภูมินี้เป็นส่วนใหญ่ ที่ไปอีกที่สำหรับผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลกรรมไว้มากในชีวิต และเป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยศีลห้าครบถ้วน ผู้ที่ปฏิบัติได้ดังนี้ อย่างน้อยที่สุดก็จะไปสู่ภพภูมิมนุษย์ ซึ่งอยู่ในกามภูมิ11ที่เหลือ 16 รูปภูมิและ 4 อรูปภูมิ ซึ่ง ภพภูมิเหล่านี้ เป็นสุคติภูมิ เป็นที่ไปของผู้ซึ่งมีทานศีลและภาวนาเป็นอย่างสูง เมื่อขณะเข้าสู่ภาวะการตาย จิตจะเข้าสู่ภวังคจิต จิตจะระลึกถึง สิ่งที่ได้กระทำมาแล้วทั้งหมดในระหว่างมีชีวิต อันได้แก่ อนันตริยกรรม ซึ่งเป็นกรรมหนักที่สุด หากบุคคลใดหลงผิด ได้ก่ออนันตริยกรรมไว้ พระพุทธองค์ตรัสว่าไม่อาจเข้าถึงนิพพานได้ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนๆจิตจึงต้องจุติณอบายภูมิเพียงที่เดียวเท่านั้น อนันตริยกรรมอันได้แก่ กรรมที่เกิดจากการฆ่าพ่อฆ่าแม่ กระทำการให้พระพุทธเจ้าบาดเจ็บถึงห่อเลือด และ ทำให้คณะสงฆ์แตกแยก ลำดับต่อไปที่จิตจะระลึกถึงในขณะอยู่ในภวังคจิตก็คือ คารุกรรม คารุกรรมคือกรรม ที่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จากนั้นก็จะเข้าสู่นิสยกรรม อันได้แก่ สิ่งที่ทำมาเป็นประจำจนเป็นนิสัย เช่นถ้าพูดมากก็อาจจะไปเกิดเป็นนก และ ช่วงเวลาแห่งการเข้าสู่ภวังคจิตนี่เอง คือการระลึกถึงบาปบุญที่เราได้ทำ และจะนำจิตเราไปจุติณที่แห่งนั้น มนุษย์และสัตว์ จึงต้องเรียกเวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้ไม่รู้จบ ตายแล้วไปไหน จึงน่ากลัว หากท่านทั้งหลาย ไม่สามารถกำหนดได้ ตายแล้วไปไหน จึงไม่น่ากลัว สำหรับท่านทั้งหลาย ที่สามารถกำหนดได้ ว่าตนเอง จะไปไหน ตายแล้วไปไหน จึงกำหนดได้ ตามแต่ใจท่าน ที่จะเลือกเดิน พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม